ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมวชินันท์ Studio วันนี้เราจะมาผจญภัยในที่เดิมครับ ที่ตรงนี้เป็นตรงที่พวกเราได้มาถ่ายปีนเขานะครับ ก็จะมา ผจญภัยรอบนี้ รอบป่านะครับ จะมี น้ำอยู่นะครับ โอเคไปดูกัน ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไป ดูสิครับ อยู่ในป่าไม่น่าเชื่อ โอเค ไม่มีอะไรจะพูดกับกล้องมากนะครับ ดูสิ เดี๋ยวเรา จะเดินไปต่อไป โอเค
Yeah, I can only say that it feels right, it feels right, it feels right. Yeah, I can only say that it feels right. That it feels right.
เราจะ เดิน
ได้เงินไปด้วยนะรีสอร์ทเรา
ไปต่อไปนะครับ เราจะเดินต่อไปนะครับ ไม่ต้องสนใจเลย ดูสิครับ ว้าว ดูสิ วันนี้จะพามาเดินป่านะครับ โอเค โอเค สุดยอดครับ
I'm just going with the gut. Never had a doubt, felt like this is just a must. Put me in perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody tuning in, but this is just for us now. We know I ain't ballin' yet. Hoes wanna holler, oh no.
Subscribe ตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ <laughs> น่าสนใจแน่นอนชวน
Then somebody said to me, nigga, why you babysitting? Only 2 or 3 shots. I'ma show you how to turn it up a notch.